สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการแคปเจอร์หน้าจอนะครับ โดยใช้เครื่องมือที่ มีพร้อมมากับ Windows ของเราอยู่แล้วนะครับ โดยปกติ เวลาที่เราจะแคปเจอร์หน้าจอนะครับ เราจะใช้ปุ่ม Print Screen ใช่ไหมครับ บนคีย์บอร์ด หรือ และ เมื่อเรากดปุ่ม Print Screen แล้วเราก็จะเอาไปลงในโปรแกรมรูปภาพ นะครับ หรือจะ เอาส่งไปในแชทต่างๆก็ได้เช่นกันนะครับ แต่เรายังมีวิธีอีกหนึ่งวิธีนะครับ ก็คือการใช้เครื่องมือที่มากับ Windows นะครับ โดยที่เราไม่ต้อง ใช้ปุ่ม Print Screen นะครับมาดูกันครับ มันคือเครื่องมือนะครับ snipping tool นะครับ เราพิมพ์ในช่อง Search นะครับ snip นะครับ ตัวนี้นะครับ snipping tool นะครับ คลิก ไปนะครับ มันก็จะมีหน้าจออย่างนี้นะครับ มานะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะ แคปเจอร์ได้นะครับ โดยกด เครื่องหมาย new อย่างนี้นะครับ อันนี้เราก็จะเลือกได้ เราสามารถคลิกเมาส์นะครับเด็ก คลิกเมาส์ซ้ายค้างไว้นะครับ แล้วก็ลากอย่างนี้นะครับ ได้เลยนะครับสมมติผมจะเอาแค่นี้นะครับ พอเราเด็กเมาส์ค้างไว้อย่างนี้นะครับ เลือกพื้นที่ที่ต้องการได้แล้ว เราก็ ปล่อยเมาส์นะครับ ก็จะได้อย่างนี้นะครับ เราสามารถที่จะ Copy อย่างนี้นะครับ แล้วก็ ไปวางในแชทเพื่อส่งได้เลย หรือเราจะ เซฟอย่างนี้เพื่อเป็นรูปภาพก็ได้เหมือนกันนะครับ อย่างนี้นะ เป็นต้นนะครับ คราวนี้ยกตัวอย่างใหม่นะครับ โอเคเดี๋ยวสมมติผมจะเอาเฉพาะภาพตรงนี้นะครับ แล้วก็ มา new ใหม่นะครับ แล้วเรา ก็ลากนะครับ โอเคปุ๊บนี่มันก็จะได้ตามที่เราต้องการนะครับ แค่นี้นะครับ ลองเอาไปใช้งานกันดูนะครับ ก็จะมีอยู่แล้วบน Windows ไม่ต้องติดตั้งโปรแกรมอะไรใหม่เพิ่มเติม ก็สามารถที่จะแคปเจอร์หน้าจอ ได้ เลยในโปรแกรมเดียวนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ